ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ไปจับกุมยาบ้าล็อตใหญ่ค่ะ หลังจากที่มีผู้ลักลอบลำเลียงจากฝั่งเพื่อนบ้าน มุ่งหน้าเข้าพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย แล้วก็แอบซุกซ่อนมาในรถขนปลาสดจำนวน 1 ล้านเม็ดนะคะ โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมขยายผลการจับกุม แล้วก็ยึดทรัพย์ไปยังตัวการใหญ่ด้วยค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ค่ะพลตำรวจตรีธนรัตน์ ซุ่มสวัสดิ์รองผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ ซึ่งไปจับกุมยาเสพติดชนิดยาบ้าจำนวน 1 ล้านเม็ดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตรวจยาเสพติดห้วยไร่ สามารถจับกุมได้เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ผู้ต้องหาก็คือนายขวัญชัยหรือนายขวัญอายุ 36 ปี พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน 1 ล้านเม็ด มีรถยนต์กระบะบรรทุกยี่ห้ออีซูซุสีขาว พร้อมทั้งโทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่องค่ะ โดยพฤติการเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ชุดเจ้าหน้าที่จับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่แนวชายแดนภาคเหนือเข้าสู่ตอนในของประเทศไทย โดยมีการใช้รถยนต์ป้ายทะเบียนจังหวัดขอนแก่น พันตำรวจโทวิทูลตั้งวุฒิสาร สารวัตรสภ.ห้วยไร่จึงได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการประจำด่านตรวจยาเสพติดห้วยไร่ เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้น ณ ด่านตรวจห้วยไร่ ซึ่งมีรถยนต์กระบะบรรทุกต้องสงสัยขับผ่านมาค่ะและมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้สัญญาณหยุดรถเพื่อสอบถาม และพบว่าคนขับรถนั้นมีอาการสั่น คือต้องบอกว่ามีอาการที่ไม่ปกตินะคะ เหมือนว่ามีอาการพิรุธนั่นเอง
ครับ
จึงได้สั่งให้นำรถยนต์เข้าจุดจอดเพื่อทำการตรวจค้น โดยมีนายขวัญชัยเป็นผู้ขับขี่ จากการตรวจค้นร่างกายนายขวัญชัยไม่พบสิ่งผิดกฎหมายจากนั้นได้ทำการตรวจค้นภายในห้องโดยสารรถยนต์ ผลการตรวจค้นก็ยังไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ แต่เนื่องจากในกระบะรถยนต์ได้บรรทุกสัมภาระ และมีผ้าใบปกคลุมอยู่ จึงนำรถบรรทุกเข้าอุโมงค์เอ็กซเรย์เพื่อตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย ผลการสอบนะคะ จากการตรวจสอบภายในรถกระบะรถยนต์คันนี้ ภาพเอ็กซเรย์พบวัตถุต้องสงสัยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นยาเสพติดที่ซุกซ่อนมาในกระบะด้วย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ตรวจค้นภายในกระบะรถยนต์โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และไปพบกระสอบบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าจำนวน 5 กระสอบด้วยกัน พอนับแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยมี 1 ล้านเม็ดค่ะ สำหรับรถกระบะคันดังกล่าวนั้นนะคะ ทางผู้ขนถ่ายยาเสพติดที่ลำเลียงเข้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาได้มีการดัดแปลงลักษณะของรถขนส่งด้วย โดยทำการขนส่งปลาสดค่ะ เหมือนกับตีเนียนอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เรารายงานเป็นขนแตงโมบ้าง
ครับ อืม
ขนผักบ้าง หรือขนขยะบ้างนะคะ เป็นขวดพลาสติกต่างๆ รอบนี้ค่ะ ดัดแปลงรถกระบะคันนี้เป็นรถขนส่งปลาสดนั่นเอง มีถังออกซิเจนอยู่ด้านบน เพื่อใช้สำหรับให้อากาศปลานั่นเองค่ะ เรียกว่ารถอ๊อกนะ มันเป็นชื่อเรียกเฉพาะนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้ออกซิเจน
อ๋อ
ให้กับปลาสดเหล่านั้นนะคะ ปลาจะได้สดอยู่ตลอดเวลายังมีชีวิตอยู่ ทีนี้ค่ะ แต่ว่าที่ขนมาเนี่ยจริงๆแล้วคือไม่มีปลา คุณผู้ชมจะเห็นออกซิเจนเป็นถังสีดำๆด้านบนเนี่ยนะคะ เนี่ยคือถังออกซิเจนมี 1 2 3 ประมาณ 3-4 ถังอยู่ด้านบน ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆพอตรวจสอบด้านในนะคะ ไม่มีปลาเลยสักตัวเดียวค่ะ คุณอั้นและคุณผู้ชมคะ เพียงแต่ว่าจัดทำขึ้นมาเพื่ออำพรางตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น เวลามาเจอด่าน หรือว่าขับผ่านไปที่ไหนก็จะได้สังเกตเห็นว่าเป็นรถขนปลาสดในการลำเลียงปลาไปส่งนั่นเอง
ครับ
แต่สุดท้ายค่ะ พอเข้าเครื่องเอ็กซเรย์และตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้าไปเปิดผ้าใบ แล้วก็ตรวจสอบอย่างชัดเจน เนื่องจากว่าพอเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วมันพบสิ่งผิดปกตินะคะ ก็เลยต้องตรวจสอบอย่างละเอียดพอตรวจสอบอย่างละเอียดสุดท้ายค่ะ ตรวจสอบเจอมีกระสอบอยู่ 5 กระสอบ แล้วก็มียาบ้าอยู่ในนั้น 1 ล้านเม็ด ก็เลยไปไม่รอด ถูกจับกุมได้ในที่สุดค่ะ
ครับตอนแรกเนี่ยนะครับได้ยินคำว่ารถอ๊อกก็นึกถึงเป็นแบบอ๊อกเชื่อมเหล็กทำนองนั้นนี่นะครับก็คือปรากฏว่าเป็นถังออกซิเจน
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยฮะจะหลอกก็ต้องหลอกให้ถึงที่สุดนะคุณรัน
ถูกต้อง
นะครับเอาถังออกซิเจนเนี่ยมาวางข้างบนรถนะครับแล้วก็ตบตาเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างแนบเนียนอยู่เหมือนกันนะแต่ก็สุดท้ายไม่หลุดรอดสายตาของทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องชื่นชมทุกๆฝ่ายนะครับที่สามารถสกัดจับกลุ่มยาบ้าล็อตใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้1
อืม
ล้านเม็ดนั่นเองคือตอนแรกเนี่ยกำลังตั้งคำถามเหมือนกันคุณรัน
ค่ะ
ว่าเอ๊ะถ้ามีการขนปลาสดมาจริงๆเนี่ยนะฮะยาเสพติดยาบ้ามันจะได้กลิ่นคาวปลาไหมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าจะมีการขนปลาสดมาจริงๆมันเป็นยาเสพติดมันเป็นยาบ้า
อา อา ค่ะ
นะฮะจะได้กลิ่นคาวปลาก็ช่างมันต้องใช้คำนี้เลยแต่ปรากฏว่าไม่มีการขนปลาสดมาจริงๆ
อืม ค่ะ
นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มีการใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย
ใช่ค่ะ
ก็คือจับรถเนี่ยเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ไปเลยนะครับแล้วก็นะครับมีการตั้งข้อสังเกตเห็นบอกว่านะครับคลับคล้ายคลับคลาว่าน่าจะเป็นสิ่งของผิดกฎหมายนั่นเองครับ
เออ ดูจากลักษณะก็เห็นกระสอบของยาบ้าชัดเจนนะ เป็นมัดๆเลยอยู่ด้านในเนี่ยถึงแม้ว่าด้านบนจะเป็นถังออกซิเจนแต่สุดท้ายแล้วเอ็กซเรย์ออกมาก็เห็นชัดเจนค่ะ
ครับ